ปัญหาระบบเศรษฐกิจกลายเป็นหัวใจสำคัญของชีวิตประชาชนทุกคน เพราะระบบเศรษฐกิจแทบจะเข้าไปแทรกอยู่ในทุกอณูของชีวิต การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจส่งผลต่อครอบครัว ชุมชน ทรัพยากร สิทธิชุมชนและอื่นๆอีกมากมาย เมื่อครอบครัวหนึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจจะกระทบต่อสมาชิกทุกคนในครอบครัว จนกระทั่งถึงชุมชนและลุกลามกลายเป็นปัญหาระดับประเทศ ปัญหาทางเศรษฐกิจเกิดจากความสามารถของปัจเจกบุคคล หรือแท้จริงแล้วเกิดจากปัญหาที่เราเรียกว่าโครงสร้าง ลองพิจารณาข้อมูลข้อเท็จจริง เราอาจได้คำตอบว่าแท้จริงแล้วรากฐานของปัญหาคืออะไร สิ่งที่เราควรพิจารณาเพื่อแสวงหาคำตอบคือผลลัพธ์การพัฒนาเศรษฐกิจในรอบหลายปีที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไร ผลลัพธ์ที่สำคัญประการหนึ่งของการพัฒนาเศรษฐกิจในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาคือความเหลื่อมล้ำ จากข้อมูลงานวิจัยของเกียรตินาคินภัทรระบุว่าความเหลื่อมล้ำของไทยอยู่ในระดับค่อนข้างสูง ทั้งในมิติรายได้และความมั่งคั่ง โดยประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำด้านความมั่งคั่งมากที่สุดในโลก และมีแนวโน้มสูงขึ้น คนรวย 10% ของไทยถือครองทรัพย์สินมากกว่า 77% ของคนทั้งประเทศ และสัดส่วนสินทรัพย์ที่ถือครองโดยคน 1% ที่รวยที่สุด ถือทรัพย์สินเฉลี่ยคนละ 33 ล้านบาท ต่างกันถึง 2,500 เท่า กับค่าเฉลี่ยของคนกลุ่มที่จนที่สุด 20% แรกของประเทศ
ปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราสรุปคำง่ายๆว่าโครงสร้างเศรษฐกิจทั้งหมดซึ่งหมายถึงกฎหมายนโยบายมันผูกขาด เอาไว้ให้คนเพียงกลุ่มเดียว แม้ว่ากฎหมายหลายฉบับจะมีลักษณะเปิดกว้าง แต่เมื่อไปดูมาตรการแล้ว มาตรการเหล่านั้นเกิดภาวะของการกีดกัน ไม่ให้ประชาชนสามารถดำเนินกิจกรรมได้ เราก็จะเห็นชุมชนหลายชุมชนในภาคใต้นะครับ ลุกขึ้นมาเรียกร้องและประท้วงต่อรัฐบาลในการออกแบบการพัฒนา
นี่หรือคือหน้าที่ของคนที่บอกว่าตัวเองเป็นรัฐบาล รัฐบาลทำงานได้แค่รับใช้ทุนนิยม
ถ้าเรายังคงเดินอยู่บนเส้นทางเดิมเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนี้ครัวเรือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สินค้าการเกษตรก็จะมีลักษณะตกต่ำเรื่อยๆ ทั้ง 3-4 ประการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการสูบเลือดทางเศรษฐกิจของประชาชน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆในอนาคตอันใกล้นี้ก็คือว่าประชาชนจะมีความทุกข์ยากมากขึ้นในเชิงเศรษฐกิจ ในขณะเดียวกันคนกลุ่มเดียวก็จะกุมสภาพทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอีก ฉะนั้นจึงมีโอกาสเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ในประเทศไทยด้วยการเดินไปตามโครงสร้างเหล่านี้ เหมือนร่างกายเราไม่ไหวแล้วนะครับ เรายังคงใช้งานมันต่อ วันหนึ่งเราจะต้องล้ม แต่คนล้มคือประชาชนไม่ใช่กลุ่มทุนหลัก ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นแน่ๆในประเทศนี้ในระยะไม่เกินประมาณ 5-10 ปีนี้ครับ เรื่องราวในวันนี้นะครับเราจะพาไปดู กิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆโดยเฉพาะในจังหวัดของภาคใต้หลายจังหวัดครับไปดูปากคำของประชาชนที่จะให้ข้อมูลหรือให้ข้อคิดเห็นว่าระบบเศรษฐกิจควรจะเป็นอย่างไรในภาพรวม รวมถึงรูปธรรมทางเศรษฐกิจที่ กลุ่มเหล่านั้นหรือบุคคลเหล่านั้นได้ดำเนินการอยู่ว่าสามารถเป็นทางออกของเศรษฐกิจที่เกื้อกูลกระจายและเป็นธรรมต่อประชาชนทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นความเห็นของผู้คนหลากหลายเศรษฐกิจเพื่อดีไซน์ระบบเศรษฐกิจใหม่ร่วมกัน พี่ยุทธคิดว่าเรื่องแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจของรัฐบาลที่ผ่านมาในช่วงหลายสิบปีแล้วนะจนถึงปัจจุบันเนี่ย ทำให้ประชาชนแบบ อยู่ดีขึ้นดีขึ้นไหมครับโดยภาพรวม
ล่าสุดก็ ที่เห็นก็คือของแพงขึ้นทุกอย่างเลย ของทุกอย่างแพงหมดเลยไล่มาตั้งแต่น้ำมันเนี่ยล่าสุดก็หมูไข่ก็จะขึ้นอีกเทียบจากสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านเนี่ยมันก็ฟ้องอยู่ว่ามันไม่ได้ผลมันเข้าไปอยู่ในกลไกทางการเมืองหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่ได้มาโฟกัสที่ชาวบ้านจริงๆ
ก็ไม่ทราบว่ารัฐได้มีการควบคุมในเรื่องของปัจจัยการผลิตหรือเปล่า เพราะว่าในเมื่อต้นทุนสูงขึ้นเนี่ยทำให้ผลผลิตที่ออกมาก็ต้องขายแพงขึ้น แต่ถามว่า ส่วนต่างที่เราได้เพิ่มขึ้นไหมก็คือจะไม่ได้นะคะ อันนี้เนี่ยมันก็กลับกลายเป็นว่า ภาระก็คือตกไปอยู่ที่ผู้บริโภค
บอกว่าเป็นกลไกตลาด แล้วใช้มาตรการทางการบริหาร ก็คือถ้ามีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้น มีเกษตรกรออกมาประท้วง ก็ไปรับจดหมายยื่นข้อร้องเรียนเชิญเข้าห้องประชุม แล้วก็คุยกับโรงงานขอความร่วมมือให้ปรับราคาช่วยเหลือเกษตรกร หรือเอาโครงการของราชการประกันจำนำชดเชยออกมาช่วยเหลือเกษตรกร เราทำแบบนี้กับพืชเกษตรทุกตัว เราไม่มีวิธีคิดเชิงพัฒนากับการวางระบบทางด้านเศรษฐกิจการเกษตร เราใช้รากเหง้าเดิมของ ระบบการปกครองเดิมมาดูแล พี่น้องส่วนใหญ่ที่เป็นเกษตรกร
ระบบมันทำให้แบบ เขาเรียกว่าวิถีชีวิตเราอ่อนแอลงกันแหละ ต่างร่างกายต่างจิตใจต่างวัฒนธรรมต่างอะไรมันอ่อนแอลงทั้งหมดนะครับเพราะว่า เราผลิตเปลือกค่าย เราผลิตเปลือกพึ่งพิงระบบใหญ่แต่ว่าเราอีพึ่งพาระบบใหญ่อย่างเดียวมันก็ได้อยู่ไม่กี่คนแหละ ชาวบ้านก็ได้อยู่ เต่าเดิมเพียงแต่อยู่รถไปวันๆลูกหลานเราต่อไปใหญ่มีความยั่งยืนก็ยาก
นักวิชาการที่มีบทบาทสำคัญอย่างดร.สมเกียรติตั้งเกียรติวณิชได้ให้ความเห็นที่สำคัญว่าความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนั้นซับซ้อนมากกว่าการมองศักยภาพเชิงบุคคลในการประกอบธุรกิจ แต่ความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาจากสิ่งที่เรียกว่าโครงสร้าง จากปัญหาด้านโครงสร้างและรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจส่งผลในภาคการเกษตรซึ่งเป็นภาคส่วนสำคัญของประเทศและยังถือเป็นอาชีพสำคัญของกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย โดยคนไทยมากกว่า 31% ทำงานอยู่ในภาคการเกษตรแต่สร้างรายได้เพียง 7% เท่านั้น
เราอาจจะมองว่ารัฐช่วยนู่นช่วยนี่แต่จริงผมมึงยิงช่วยยิงอ่อนนี้ใช่ไหมยิงช่วยยิงเป็นนี่ ยิงช่วยลมเร็ว การเขารับจ้างก็ว่าไม่มีแต่มันเปลี่ยนรูปแบบในการเขารับจ้างใช่ไหมเมื่อกรณีไอ้ว่าถูกแอฟริกาเนี่ยเมื่อคุณปกปิดมาแล้วช่องปีที่แล้วเนาะมันก็รู้กันค่าก็จะความเลยก็เจเก้งไว้
ถ้าดูจากกรณีหมูแพงเนี่ยคุณไกลหลักเนี่ยเอาก็จริงแล้วก็ถ้าพูดตรงไปตรงมาคือไม่ได้ซื่อสัตย์กับประชาชน
คืออาจจะไม่ใช่หลักก็ได้อาจจะเบื้องล่างหลักแต่ว่ามาขับหลักอยู่ที่ใช่ไหมเขามีผลประโยชน์มาด้านกันเลยแต่ว่าพอถึงจุดวันนี้มันปิดไม่ได้แล้วเพราะว่าคุณปิดกว่าด้วยว่าเบื่อ
ปิดปากด้วยความมือไม่ได้แล้ว
ว่าได้ถึงเวลามันเป็นมันเปิดความจริงมันต้องเปิดมา
คนไทยถูกวางยาทางความคิดในการพัฒนาเศรษฐกิจว่า ต้องมีการเติบโตของตัวเลขจึงจะหมายถึงการพัฒนา การวัดแบบ GDP คือการวางยาทางความคิดเพื่อนำไปสู่การออกแบบนโยบายและกฎหมายเพื่อให้ตัวเลขเติบโต เมื่อ GDP โตเท่ากับเศรษฐกิจเติบโตวิธีการทำให้ตัวเลขโตคือการลงทุนขนาดใหญ่ และผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการลงทุนขนาดใหญ่คือกลุ่มทุนเพียงไม่กี่ตระกูล
ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐก็มีความพยายามที่จะบอกสังคมว่าเวลาเราจะ ทำให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้นเขาต้องพัฒนาโครงการขนาดใหญ่เช่น นิคมอุตสาหกรรมเมกะโปรเจกต์อย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็บอกว่ามันสามารถจ้างงานได้ด้วยเอาก็จริงแล้วมันควรจะเป็นแนวไหนดีครับในความเป็นภาคใต้
ผมว่าอย่ามาคิดแทนเลยครับ คุณอย่ามาคิดแทนอย่ามาใส่ว่าเอ้ยถ้ามันสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ แล้วทุกคนจะร่ำรวย ผมว่ามันไม่จริงอ่ะ
ผมบอกจริงๆว่าวันนี้คุณทำนิคมอุตสาหกรรมคุณจะขายอะไรคุณจะขายแรงงานถูกหรือคุณจะผลิตอะไรอ่ะที่ไปขายอ่ะณวันนี้ถ้าคุณทำแบบแรงงานถูกคุณไปสู้เวียดนามได้เหรอคุณไปสู้ลาวเขมรได้เหรอแล้วรายได้ของประชาชนมันเป็นไงคุณบอกว่าต่อหัวสูงผมถามว่าค่าแรงณวันนี้ซื้อหมูโลงยังไม่พอเลย
เราปลุกคนที่หลับให้ตื่นได้แต่ปลุกคนที่แกล้งหลับให้ตื่นปลุกยากนะ ปลุกยากทุนนะครับมีแค่3 หรือ 5% ในประเทศนี้นะครับ ถ้าเรานึกถึงโครงสร้างสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับคน 95% เนี่ยยังจนอยู่แต่ถ้าดูฐาน 95% เนี่ยเราน่าจะมีอำนาจต่อรองได้นะ ในทางด้านเศรษฐกิจ
ผมว่าเราต้องไม่ยอม ประชาชนเนี่ยต้องปลดโซ่พันธนาการตัวเองออกก่อน ที่จะไปร้องขอว่าไอ้ภาครัฐทำไมคุณไม่มาช่วยสักทีไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ขณะที่เราเองยังยอมให้เขา ล่ามโซ่เราไว้
ปัญหาของโครงการขนาดใหญ่ เหล่านี้ก็คือว่าทรัพยากรถูกนำไปใช้เป็นต้นทุนราคาถูกที่จะไปหล่อเลี้ยงในระบบทุนนิยมและระบบอุตสาหกรรม ด้านหนึ่งทรัพยากรธรรมชาติมันก็จะถูกทำให้หมดไปหรืออาจจะล่อยหลอลงไปในอนาคตในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแหล่งรองรับมลภาวะหรือมลพิษต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากการพัฒนาด้วย
ชาวบ้านนั้นเขาจะได้รับอะไรจากในกลุ่มอุตสาหกรรมคือมันก็จะได้เฉพาะนายทุนแต่ว่าคำว่าทะเลนี่มันไม่จำกัดนะแค่เราพออายุ11 ปีปุ๊บถึงเราไม่มีการศึกษาเราออกไปเราก็ได้เงินมาเหมือนเพื่อน คือเสมอกันหมดนะคะ
ผมเลือกลี่เลยเลือกโรงงานจ้างคนไม่หมดครับ
เลือกมึงกับลิกกันเลย
ผมก็เลือกเล่นี่แหละครับ
ห่วงโซ่อาหารที่ว่าสมบูรณ์ที่สุด
ผมก็เลือกเล่นี่แหละ
สร้างครอบครัว แล้วลูกยังได้เรียนได้เลย
เล่นี่มันหล่อเลี้ยงคนในจังหวัดได้
เลือกเล่เนี่ยอยู่บ้านกินบ้านครับ
บ้านกินบ้านนะ
ถ้าว่าเลือกอุตสาหกรรมนี่ต่อไปนี่คือลูกหลานก็ทุกไปทำงานนอกบ้าน
เมื่อโครงสร้างของนโยบายและกฎหมายดำเนินไปเช่นนี้การพัฒนาทางเศรษฐกิจจึงเกิดความเหลื่อมล้ำสูงมากขึ้นทุกทีการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำจึงไม่อาจแก้ได้ด้วยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ต้องนำไปสู่การแก้โครงสร้างทางเศรษฐกิจ
ระบบรัฐเมืองไทยเป็นระบบรัฐรวมศูนย์ การสั่งการมาจากส่วนกลางบางครั้งก็ไม่ได้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่มันอยู่ที่เราจะต้องกระตุ้นภาคเกษตรในพื้นที่ภาคประชาชนในพื้นที่ให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นเรียนรู้ในการพึ่งตนเองให้มากขึ้น
คุณให้เขามีโอกาส ที่จะคิดเองถูกไหมประเมินเอง ออกแบบเองอันไหนที่เขาขาดคุณก็มาช่วยแต่ไม่ใช่คุณมาชี้นิ้วว่าคุณต้องทำอย่างนี้ทำนี้ซึ่งอดีตมันเป็นแบบนี้
ผมคิดว่าปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ปัญหามันแบบวนลูปไม่จบไม่สิ้นเรื่องเดียวเลยคือประชาชนไม่ได้เข้าไปอยู่ในสมการในการออกแบบวางโครงสร้างนโยบายทางเศรษฐกิจ
จะทำยังไงให้ในชุมเยาวชนและคนใน หมู่บ้านแม่บ้านและก็ คนในใกล้เคียงมาทำเกษตร
คืออยากให้มีวิสาหกิจชุมชนนะแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนสินค้าภายในปัตตานีได้ภายใน3จังหวัดได้
ให้ชาวบ้านกันเองอ่ะทำกันเองแล้วก็รัฐแก้ติดต่อตลาดกับประเทศนอก
ให้ภาครัฐนี่คือ มีการรองรับ ผลิตภัณฑ์ราคามีการรองรับสินค้าด้วย
จริงๆอ่ะผมอยากให้รัฐบาลเนี่ยสร้างโมเดลที่เป็นแบบอาจจะเป็นโรงงานแปรรูปอะครับเพื่อแปรรูปยางพาราอย่างเช่นให้เป็นชุดที่นอน เป็นหมอนอะไรพวกนี้ครับมันน่าจะทำกำไรหรือว่ามูลค่าให้กับชาวบ้าน มากกว่าเดิมนะครับ
เปลี่ยนแปลงที่นี่ให้เป็นโรงพยาบาลดีไหมบำบัดคนมารักษาคนโดยใช้ธรรมชาติ
ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเราควรจะต้องมาพัฒนามายกระดับตรงนี้ให้มันมีการต่อยอดให้มันมีความยั่งยืนและขยับขยายตรงนี้ให้มันกลายเป็น เป็นอาหารทะเลสดของไม่ใช่แค่คนภาคใต้ไม่ใช่แค่คนชายแดนใต้แต่หมายถึงว่าคนของคนทั้งประเทศยังได้เลยนะ
พ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยมันใช้กับต้นทุนที่มีอยู่เนี่ย ทำให้เป็นแหล่งเศรษฐกิจของเราได้
ก็คือสิ่งเหล่านี้มันสามารถทำได้แล้วก็มันตอบโจทย์สำหรับคนจริงๆครับ
คือเราอยากเห็นเศรษฐกิจที่เกื้อกูลกันจริงๆอ่ะเป็นเศรษฐกิจที่ คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมคำนึงถึงระบบนิเวศคำนึงถึงผลระยะยาวทางสังคมของตัวเองครับ
คิดว่ากลไกใหม่ที่กำลังพูดถึงอยู่ในปัจจุบันก็คือเรื่องของ SEA นะครับ การทำ SEA มีข้อดีก็คือภาคประชาชนจะมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การกำหนดขอบเขต การเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย การกำหนดทางเลือกการประเมินนะครับรวมถึงการให้ความเห็นต่างๆ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นอีกกลไกหนึ่งที่สามารถจะใช้ได้นะครับในภาวะที่การรวมศูนย์อำนาจยัง ค่อนข้างมีอย่าง มากมายนะครับในปัจจุบันนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในการพัฒนาเรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันสามารถเป็นไปได้ในแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจเกื้อกูลเนี่ยก็เป็นแนวคิดซึ่งจะทำให้เกิดการแปรรูปและเกิดการเชื่อมโยงเกิดการใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยี มาช่วยทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
การใช้ระบบ Internet of Things ก็คือ IoT Smart Farm เซ็นเซอร์ตรวจจับต่างๆ ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยกับการที่คุณให้พนักงานนะครับ เดินไปทุกต้น แล้วเอามือไปกำดินดูความชื้นในดินทุกๆต้น เพื่อตรวจวัดการให้น้ำว่ามันพอหรือยัง เทียบกับการใช้เซ็นเซอร์ปัก แล้วส่งข้อมูลไปที่อุปกรณ์ controller ทั้งมือถือเพื่อจัดการการให้น้ำถามว่าต้นทุนไหนแพงกว่า แล้วสิ่งใดควบคุมได้ง่ายกว่า แล้วข้อมูลเนี่ยชัดเจนและเชื่อถือได้ที่สุดก็คือเซ็นเซอร์ ถูกกว่าทั้งภาพรวม ถูกกว่าทั้งต่อชิ้น ถูกกว่าทั้งในระยะยาว แล้วก็ข้อมูลที่ได้มาก็ชัดเจน
อย่างของผมเนี่ยผมกาแฟของผมทำผลิตแบบออร์แกนิกนะครับ ก็มีกาแฟอยู่ประมาณ600ต้น ผมก็นำมาต่อยอดนะครับเป็นกาแฟคั่วดริปนะครับก็มันสามารถที่จะต่อยอดได้นะครับถ้าเกษตรกรทำประมาณผมเนี่ยครับ100กิโลได้กาแฟ200,000ตกกิโลละ 2,000 บาทจากที่เราขายพ่อค้ากิโลละ80 บาทเพราะฉะนั้นผมมองว่าพืชกาแฟเนี่ยครับมันสามารถที่จะยกระดับความเป็นอยู่ให้กับเกษตรกรได้นะครับคือทำน้อยได้มากนะครับราคากาแฟเนี่ยอิงราคาตลาดโลกนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนน้ำมันนะครับจริงๆกาแฟมันต่อยอดได้เยอะนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ เป็นสบู่กาแฟคั่วนะครับส่วนอีกตัวนี้ก็คือจะเป็นชาดอกกาแฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ ที่นี่เหมือนกันนะครับ
เศรษฐกิจเกื้อกูลสำหรับผมนะเริ่มจากจุดเล็กๆก่อน ถ้าหมู่บ้านแข็งแรงตำบลแข็งแรงมันก็ค่อยใหญ่เรื่อยๆครับชาวบ้านก็อาจจะมีส่วนร่วมเพราะเขาได้เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามานะเขาเห็นว่ามันมีรายได้ชาวบ้านก็อาจจะเข้ามาช่วยในการทำธุรกิจนี้ อันนี้ก็จะเป็นส้มโชกุนนะครับ ครับนี่จะเป็นกล่องเล็กครับขนาด3กิโลครับแล้วก็กล่องใหญ่5กิโลก็ถ้าขายปกติก็มันจะ ราคาอีกราคาหนึ่ง ถ้าใส่กล่องก็อีกราคาหนึ่งในการเพิ่มมูลค่าได้
เริ่มจากกาแฟนะก่อนนะกับช่อง3 ปีเราจะทำกาแฟทิ้งไว้เพิ่มพัก
มีกล้วยแซมคิดว่ารายได้เนี่ยมันเลี้ยงตัวเองหรือมีเงินเก็บได้ครับ200 ต้น
ถ้า200ตอนนี้ถ้าทำ เก็บเม็ดแล้วชั่งกิโลค่ายก็คงอยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้
แต่เรามา ประยุกต์ใช้เอง มาเก็บเองทำโปรเซสกาแฟเองได้สมมติเทียบกับร้านอีกร้านนึงนะ ได้กำไรเท่ากันแล้วแต่ผมขายถูกกว่าได้นึกออกไหมเราขายแก้ว30เราขายแก้ว25กำไรเท่ากันนะ พอเรานึ่งต้นทุนเราน้อยว่า เราทำเองได้วะเนี่ย
คือผมคิดว่าไอ้การทำเกษตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทำสวนทำนาทำไร่เนี่ยมันต้องดูบริบทของพื้นที่ว่ามันเหมาะกับอะไรเหมาะจะทำอะไร ที่เนินที่ควรที่ราบเชิงเขาอะไรเอาก็ปลูกปาล์มปลูก ยางปลูกผลไม้ไปแต่ว่าที่ที่มันเป็นที่ราบลุ่มที่มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์แบบนี้นะครับมันจะควรจะเก็บไว้ ทำนาถ้าเราปลูกปาล์มทั้งหมดอันนี้ มันระบบนิเวศอะไรมันก็จะพังไปด้วยน้ำต่างๆมันก็จะเสียไปเพราะฉะนั้นการทำเกษตรที่มันสอดคล้องกับระบบนิเวศเนี่ยผมคิดว่า มันก็จะเกื้อกูลต่อทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งระบบนิเวศที่มันจะยั่งยืนไปด้วยกันนะ
ถ้าเราจะคิดส่งออกหรือจะคิดสร้างสตอรี่เพื่อจะเกิดการท่องเที่ยวเกี่ยวกับกัญชาเราไป ไม่ถึงสันทนาการไม่ได้
เราจะต้อง เอาข้อดีของกัญชาขึ้นมาแสดงให้เห็นให้เป็นที่รู้จักก่อน แล้วก็มอนิเตอร์ข้อเสียมัน หาระบบที่มามอนิเตอร์ข้อเสียมัน
ใช่ไหมเราผลิตมาแสนโดสอย่างเงี้ยแสนโดสเหมือนวัคซีนเลยจ่ายไปแล้วทีเนี้ยมันควบคุมได้
พืชพวกนี้มันจะเป็นพืชเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติได้
มันควรจะมีพื้นที่วิจัยสักพื้นที่หนึ่งเพื่อที่จะทำให้เกิดความรู้ขึ้นมาอะไรที่เขากังวลอยู่เนี่ยมันก็จะได้เห็นจากการวิจัยว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้เช่นถ้าจะใช้สำหรับสันทนาการเนี่ยมันก็สามารถกำหนดรูปแบบได้กำหนดโซนได้ แล้วเราก็จะเก็บข้อมูล พวกนี้ครับ ส่งให้รัฐบาลเพื่อที่จะปลดล็อกกฎหมายในอนาคต
ตอนนี้มีเกือบ 200 ร้านค้าถือว่าน่าจะมีความภาคภูมิใจเพราะว่ามันจากหมู่บ้านเล็กๆแล้วก็มี คนเอาเงินเข้ามาในหมู่บ้าน อาทิตย์ละ หลายๆแสน
เพราะฉะนั้นการเกิดของตลาดต้าโหนดมันกลายเป็นแรงจูงใจ ให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในพัทลุง
ครับ
แล้วพอนักท่องเที่ยวเข้ามาปั๊บเนี่ยเขาไม่ได้มาเที่ยวตลาดต้าโหนดอย่างเดียวแต่ว่าเที่ยว
อ่า
ในพื้นที่อื่นของพัทลุงด้วย
ใช่ใช่ถูกต้อง
แสดงว่าการเกิดขึ้นของตลาดต้าโหนด มันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยภาพรวมด้วยซ้ำไป
ครับ
ของจังหวัด
ใช่
ก็อย่างเวทแลนด์นะครับ4ห้องเนี่ยก็มันอยู่มา10 ปีแล้วนะมันก็เลี้ยงครอบครัวพี่ได้นะเลี้ยงลูก2 คนได้ แล้วก็ให้ไปโรงเรียนได้ มันเฉลี่ยที่ว่าเดือนหนึ่งสัก หักค่าใช้จ่ายแล้วก็สัก200,000แสนกว่าบาท น้อยๆก็ไม่ถึงเกือบแสน ต่อเดือนส่วนเรือเนี่ยเงินเข้าหมู่บ้านเรามีกัน20 ลำนะตอนไม่เจอโควิดนะเต็มเกือบทุกวันเงินเข้าหมู่บ้านปากประวันละ 20,000 พอเจอโควิดก็ไม่เป็นไรก็ลดลงแต่ว่าชาวบ้านก็ยังไปทำอาชีพอย่างอื่นได้
การกำหนดอนาคตการพัฒนาเนี่ยมันทำเกิดขึ้นได้จริงต้องไปให้ความสำคัญกับระดับเล็กที่สุดก็คือชุมชนนั่นแหละครับ ให้เขาได้มีปากมีเสียงขึ้นมา
เศรษฐกิจเกื้อกูลเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของโอกาสด้วย คนที่มีจะให้โอกาสคนอื่นได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยครับ
จะช่วยให้เราพัฒนาชุมชนจังหวัดหรือประเทศของเราในแบบที่ยั่งยืนโดยที่เราไม่ต้องมาเสียอะไรไปแล้วก็มาแก้ปัญหาในทีหลังครับ
ว่ารัฐควรจะมีพัฒนาแรงงานอะไรต่างๆ จัดคอร์สอบรมเพื่ออัพความรู้ในการ บริการในด้านการท่องเที่ยวให้สูงขึ้น
นั่นหมายถึงว่าคนส่วนใหญ่จะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีเรื่องของ การเข้าถึงอาหารคุณภาพ ปลอดภัย มีอนาคตที่ดีให้กับ ตัวเขาและก็ลูกหลาน มันก็คือเป็นเศรษฐกิจที่ยั่งยืน
โลกสมัยใหม่มันซับซ้อนขึ้น เพราะการ analyze การคิดต่างการคิดในหลายมุมหลายแง่เนี่ยนะ มันต้องมีแล้วให้ศักยภาพของคนทั้งประเทศนี้สามารถจะใช้ศักยภาพตัวเองเข้ามาผลักดันประเทศของตัวเองแล้วมีจิตสำนึกกับสิ่งแวดล้อม
เพราะฉะนั้น เศรษฐกิจเกื้อกูลเนี่ย มันจำเป็นต้องเกื้อโดยเรา ยึดโยงกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญผมคิดว่าการตัดสินใจทั้งหลายมันต้องกลับมาที่ อำนาจ ใครเป็นเจ้าของอำนาจ แล้วเราต้องการใช้อำนาจเหล่านั้นเพื่อใคร
จากการที่เราได้ไปสัมภาษณ์นะครับดูรูปธรรมและดูตัวเลขทางเศรษฐกิจของรัฐและของหน่วยวิชาการเองเนี่ยเราพบว่าณวันนี้เนี่ยการดีไซน์ระบบเศรษฐกิจที่เป็นประโยชน์สำหรับประชาชนเนี่ยจะต้องดีไซน์ภายใต้ศักยภาพของผู้คนที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆในเศรษฐกิจเกื้อกูลก็มีหลักการอยู่3ขั้นตอนนะครับ 1. ระดับนโยบายและกฎหมาย ขั้นแรกจะต้องสร้างทิศทางให้ชัดว่าประเทศนี้จะพัฒนาไปในแนวทางไหนด้วยการใช้เครื่องมือการประเมินเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อสร้างทิศทางในภาพรวมและเป็นพื้นฐานสำหรับการสร้างนโยบายและกฎหมายเพื่อรองรับทิศทางเหล่านั้น ขั้นที่ 2 สร้างและเปลี่ยนกฎหมายทางเศรษฐกิจเพื่อทำให้ทุกคนเข้าถึงอย่างเท่าเทียม โดยไม่สร้างมาตรการกีดกันประชาชนและเปิดโอกาสให้คนกลุ่มเดียวเข้าถึง 2. ระดับหลักการเปลี่ยนอำนาจการกำหนดการพัฒนามาสู่ท้องถิ่นโดยการออกแบบทางเศรษฐกิจต้องอยู่บนฐานเศรษฐกิจของประชาชน ซึ่งจะต้องมีการจัดทำข้อมูลทางเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่ เพื่อให้การวางแผนอยู่บนฐานข้อมูลข้อเท็จจริงของเศรษฐกิจประชาชน เรียกว่าแผนที่เศรษฐกิจระดับจังหวัด และสำหรับการออกแบบการพัฒนาที่มีความจำเป็นต้องคำนึงถึงระบบนิเวศ เพราะการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศคือการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจฉะนั้นการออกแบบกิจกรรมทางเศรษฐกิจจะต้องเหมาะสมกับฐานของระบบนิเวศจึงจะต้องทำแผนที่เศรษฐนิเวศควบคู่ด้วย เมื่อสร้างหลักการใหม่ว่าท้องถิ่นจะต้องมีอำนาจในการออกแบบทางเศรษฐกิจจะทำให้การพัฒนาทางเศรษฐกิจก่อเกิดประโยชน์กับประชาชนแบบยั่งยืน 3. ระดับมาตรการ การผลิตมาตรการที่ผ่านมาของรัฐตั้งอยู่บนฐานคิดการสงเคราะห์เช่น มาตรการแจกเงินมาตรการพยุงราคาสินค้า มาตรการเหล่านี้ไม่ได้ทำหน้าที่เพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจของประชาชน ฉะนั้นปัญหาเศรษฐกิจจึงเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในรูปแบบเดิมๆมาตรการของแนวคิดเศรษฐกิจเกื้อกูลคือการสร้างมาตรการที่นำไปสู่การเพิ่มศักยภาพเศรษฐกิจของประชาชน5มาตรการดังนี้ 1. สร้าง local consumption การบริโภคภายในพื้นที่ 2. สร้าง local economy แปรรูปเพิ่มมูลค่าภายใต้จุดแข็งของพื้นที่ 3. การกำหนดตำแหน่งอย่างที่ของอุตสาหกรรมกับภาคส่วนเศรษฐกิจอื่นๆให้ชัดเจน 4. จัดทำระบบการเชื่อมโยงเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงข้ามพื้นที่เพื่อการพัฒนาการผลิตและการซื้อขายระหว่างกัน 5. ออกแบบให้มีหน่วยวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อรองรับการพัฒนากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่หลากหลาย ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นต่อเนื่องจากการกระทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ผ่านมาแล้วเพื่อที่จะทำให้เกิดหัวใจสำคัญก็คือว่าการกระจายความเป็นธรรมการเติบโตและความยั่งยืนของเศรษฐกิจประชาชนในประเทศนี้ครับ ระบบเศรษฐกิจเปรียบเสมือนเส้นเลือดหลักการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจจะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงทุกระดับปัจเจกครอบครัวสังคมประเทศหากแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ในปัจจุบันคือการรวมศูนย์และผูกขาดภายใต้ภาพลักษณ์ของทุนนิยมเสรียังดำเนินต่อไป ความเหลื่อมล้ำและปัญหานานับประการจะทวีความรุนแรงขึ้น จึงถึงเวลาที่เราต้องสร้างเส้นทางการพัฒนาเศรษฐกิจแนวใหม่ขึ้นมา ให้อำนาจทางเศรษฐกิจกระจายสู่การกำหนดของประชาชน เพราะอาการกุมอำนาจทางเศรษฐกิจอยู่ในมือคนกลุ่มเดียวจะทำให้ความร่ำรวยเหล่านั้นไปสู่การซื้ออำนาจทางการเมืองอำนาจในระบบยุติธรรม อำนาจในการกำหนดนโยบายซึ่งสร้างความเลวร้ายที่ไม่จบสิ้นต่อประชาชน